สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับห้องเรียนของครูพจนาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ ในเรื่องของคำอุทานนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับคำอุทานนะคะก็จะเป็นคำที่นักเรียนนะคะใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ แต่บางคนอาจจะไม่รู้ว่าอ๋อคำเหล่านี้คือคำอุทานนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำอุทานไปพร้อมๆกันนะคะคำอุทานนะคะก็คือคำที่เราเปล่งออกมานะคะ เปล่งออกมาเพื่อแสดงอารมณ์และก็ความรู้สึกต่างๆของผู้พูดนะคะ หรืออาจจะเป็นคำที่ใช้เสริมคำพูดก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือความหมายของคำอุทาน สำหรับประเภทของคำอุทานนะคะ เราก็สามารถแบ่งประเภทของคำอุทานได้ 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือ 1. คำอุทานบอกอาการนะคะ และ 2. คำอุทานเสริมบท ซึ่งคำอุทานทั้งสองชนิดนี้นะคะ เราก็ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูคำอุทานแต่ละชนิดหรือแต่ละประเภทกันนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ มาเริ่มที่ประเภทที่1นะคะ ก็คือคำอุทานบอกอาการนะคะคำอุทานบอกอาการก็คือคำที่บอกอารมณ์ หรือความรู้สึกต่างๆของผู้พูดนะคะ ซึ่งคำอุทานชนิดนี้มักจะอยู่หน้าประโยคนะคะ แล้วก็มันจะมีเครื่องหมายนะคะกำกับอยู่ก็คือเขาเรียกว่าเครื่องหมายอัศเจรีนะคะ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าเครื่องหมายตกใจนะคะ ลักษณะของเครื่องหมายอัศเจรีก็คือเป็นขีดเส้นตรงๆมาแล้วก็มีจุดอยู่ด้านล่างนะคะ ถ้าเป็นคำอุทานบอกอาการนะคะ จะต้องมีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับอยู่ท้ายคำอุทานนั้นทุกคำนะคะ คราวนี้เรามาดูคำอุทานบอกอาการกันบ้างนะคะว่าคำอุทานบอกอาการมีอาการแบบไหนหรือความรู้สึกแบบไหนบ้างนะคะ ที่เราเรียกว่าคำอุทานนะคะอย่างแรกก็คืออาการร้องเรียกหรือบอกให้รู้ตัวนะคะ ต่อไปก็คืออาการโกรธเคือง ต่อไปอาการประหลาดใจหรือตกใจนะคะ หรืออาการเจ็บปวด อาการสงสารหรือปลอบโยน อาการเข้าใจหรือรับรู้นะคะ แล้วก็อาการจากสิ่งธรรมชาติต่างๆนะคะ แล้วก็สังเกตตัวสีแดงๆใหญ่ๆตรงนี้ก็คือเครื่องหมายอัศเจรีที่จะต้องกำกับอยู่หลังคำอุทานที่บอกอาการนะคะ คราวนี้เรามาดูอาการแรกนะคะ ก็คืออาการร้องเรียกหรือบอกให้รู้ตัวนะคะคำที่ใช้เป็นคำอุทานบอกอาการเหล่านี้นะคะ ก็อย่างเช่นคำว่านี่แน่ คำว่าเฮ้ย คำว่าโว้ยคำว่าเฮ้คำว่านี่นะคะ แล้วก็ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ มันจะมีเครื่องหมายอัศเจรีนะคะกำกับไว้หลังคำอุทานที่ครูยกตัวอย่างมานะคะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคของคำอุทานที่บอกอาการนะคะ อย่างแรกนะคะ ประโยคที่ครูยกตัวอย่างมาเขาบอกว่านี่เธอรับไม้ต่อจากฉันนะคำว่านี่นะคะ เห็นไหมอยู่ต้นประโยคแล้วก็จะมีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับเอาไว้คำว่านี่ก็เป็นอาการที่ร้องเรียกนะคะ ร้องเรียกให้รู้หรือให้เข้าใจหรือให้รับรู้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นอาการชนิดที่2ที่เรียกว่าอาการโกรธเคืองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าชิคำว่าชะ คำว่าดูดูคำว่าแหม หรืออาจจะมีคำอื่นๆที่นักเรียนใช้เวลาเราโกรธนะเวลาโกรธเพื่อนเวลาโกรธใครก็แล้วแต่เราก็อาจจะมีคำที่เป็นคำอุทานบ่งบอกอารมณ์โกรธขึ้นมานะคะแต่อันนี้ครูยกตัวอย่างมา4คำนี้นะคะ ครูยกตัวอย่างประโยคนะคะอาการโกรธเคืองอย่างเช่น ดูดูเดินไม่ระวังทำน้ำหกเลยลูกเห็นหน้าแม่ไหมคะแม่หน้าตาไม่พอใจหน้าตาโกรธเคืองนะคะหรืออาจจะเป็นเวลานักเรียนแม่ใช้ไปทำงานแล้วเราเล่นโทรศัพท์อยู่เราก็จะบอกว่าเฮ้ยใช้อยู่ได้ ใช้จริงๆอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปชนิดที่3นะคะก็คืออาการประหลาดใจหรือตกใจนะคะก็คำที่ใช้ก็อย่างเช่นคำว่าเอ๊ะ คำว่าว้ายคำว่าแม่เจ้าโว้ยคำว่าอุ้ยคำว่าตายจริงนะคะแล้วก็อาจจะมีคำอื่นๆอีกแต่ครูยกตัวอย่างมาแค่นี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะตัวอย่างครูยกมาเอ๊ะทำไมคุณลุงถึงยกพวกเราได้คำว่าเอ๊ะก็เป็นอาการที่แสดงความประหลาดใจแปลกใจหรือตกใจนั่นเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญมันจะต้องมีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับไว้หลังคำอุทานเหล่านี้นะคะ ต่อไปชนิดที่4นะคะก็เป็นอาการเจ็บปวดนะคะเวลาเราเกิดความเจ็บปวดขึ้นมาเราก็จะมีคำอุทานที่บอกอารมณ์ความรู้สึกความเจ็บปวดออกมาอย่างเช่นคำว่าโอยคำว่าโอยคำว่าอุ๊ยนะคะเป็นต้น ตัวอย่างประโยคนะคะโอยทำไมมันปวดขาขนาดนี้นะคะเป็นอาการที่บอกถึงความเจ็บปวดนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นอาการชนิดที่5ก็คืออาการสงสารหรือปลอบโยนนะคะเวลาเราสงสารคนอื่นสงสารเวลาเพื่อนโดนแกล้งหรือเพื่อนโดนทำโทษอะไรประมาณนี้นะคะเราก็จะมีคำอุทานที่แสดงถึงการสงสารหรือการปลอบโยนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าโถ คำว่าพุทโธ คำว่าโทคำว่าอนิจจาเป็นต้นนะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะยกตัวอย่างว่าโถไม่เป็นไรนะล้มแค่นี้เองก็เป็นการ แสดงความปลอบโยนนะคะว่าเราล้มมาแค่นี้ไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปนะคะเป็นอาการชนิดที่ 6 ก็คืออาการเข้าใจหรือรับรู้นะคะเวลาเราเข้าใจหรือรับรู้อะไร เราก็จะมีคำที่เป็นคำอุทานบ่งบอกถึงการรับรู้ของเราหรือการเข้าใจของเรานะคะ ยกตัวอย่างคำอุทานก็อย่างเช่นคำว่าเออ คำว่าอ้อ คำว่าอ๋อนะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะก็ ครูยกตัวอย่างว่าอ้อเข้าใจแล้วมันพับแบบนี้นี่เองนะคะหรือสมมติว่าเวลาครูถามนักเรียนว่า นักเรียนเข้าใจที่ครูสอนหรือยังคะบางคนก็บอกอ๋อหนูยังไม่เข้าใจค่ะหรืออ๋อหนูเข้าใจแล้วค่ะก็เป็นการแสดงความรับรู้หรือความเข้าใจของเรานะคะ ชนิดที่ 7 นะคะก็จะเป็นอาการจากสิ่งธรรมชาตินะคะหรืออาจจะเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินะคะก็อย่างเช่นคำว่าตูมคำว่าโครมคำว่าเปรี้ยงนะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะก็อย่างเช่นบอกว่าเมื่อเช้ารถชนกันเสียงดังโครมเลยนะคะคำว่าโครมก็คือเป็นเสียงที่เกิดจาก ธรรมชาติหรือว่าสิ่งแวดล้อมนะคะที่มันเป็นเหมือนคำอุทานที่เราเอ่ยขึ้นแต่เป็นเสียงที่ได้มาจากธรรมชาตินั่นเองนะคะ และมาถึงคำอุทานชนิดที่2นะคะเราเรียกคำอุทานชนิดที่2ว่าคำอุทานเสริมบทนะคะคำอุทานเสริมบทคืออะไรนะคะคำอุทานเสริมบทก็คือคำอุทานที่ใช้เป็นคำสร้อยหรือเสริมบทนะคะเพื่อให้เสียงหรือความกระชับสละสลวยขึ้น มันสามารถแบ่งออกได้เป็น3ชนิดด้วยกันนะคะ3ชนิดนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูคำอุทานเสริมบทที่ใช้เป็นคำสร้อยกันนะคะ คำสร้อยนะคะส่วนมากเราก็จะพบเป็นคำขึ้นต้นและคำลงท้ายนะคะในบทประพันธ์ประเภทโคลงและร่ายนะคะซึ่งในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เราก็ยังไม่ได้คุ้นเคยนะคะกับคำประพันธ์ประเภทนี้นะคะแต่เราก็สามารถเรียนรู้เอาไว้นะเพื่อไปใช้ในอนาคตได้นะคะซึ่งคำอุทานเสริมบทที่ใช้เป็นคำสร้อยนะคะก็จะนำมาเติมลงไปเพื่อแสดงความรู้สึกหรือเพื่อทำให้คำประพันธ์มีพยางค์ครบตามฉันทลักษณ์นะคะ ได้แก่คำว่าเทินอ้า โอว่าคำว่าเถิด แล พ่อ เฮย และเอย เป็นต้นนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างมานะคะก็จะเป็นคำประพันธ์ประเภทโคลงนะคะซึ่งเขาเรียกว่าโคลงสี่สุภาพนะคะอันนี้ก็จะมาจากเรื่องลิลิตพลอนะคะในระดับชั้นป .5 เราก็ยังไม่ได้เรียนเรื่องนี้นะคะแต่ยกตัวอย่างให้ดูคำที่เป็นคำอุทานที่เราเรียกว่าคำสร้อยนะคะยกตัวอย่างนะกลอนบทกลอนเขาบอกว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ยเสียงย่อมยอยศใครทั่วล่า สองเขือพี่หลับไหล ลืมตื่น รือพี่ สองพี่คิดเองอ้า อย่าได้ถามเผือ นักเรียนสังเกตคำว่าพี่เอ่ยกับคำว่ารือพี่ตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่าคำอุทานที่ใช้เป็นคำสร้อยนะคะ ในคำประพันธ์ เพื่อให้คำประพันธ์เนี่ยมันมีความสละสลวย หรือว่ามีคำครบตามลักษณะของคำประพันธ์นั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคำอุทานเสริมบทชนิดที่2นะคะ ที่เรียกว่าคำอุทานเสริมบทที่ใช้เป็นคำแทรกระหว่างคำหรือข้อความนะคะ ก็จะได้แก่คำว่านาคำว่าเอยคำว่าเอยเอ๋ยโวยแฮ อันนี้ลักษณะก็จะคล้ายๆกับคำอุทานที่เป็นคำสร้อยเมื่อกี้นะคะ ตัวอย่างนะคะครูยกตัวอย่างว่าเด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชาเป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลอนดอกสร้อยนะคะ แต่ที่ครูอยากให้นักเรียนดูก็คือคำว่าเอ๋ยนะคะ ซึ่งมันเป็นคำอุทานที่เอาไว้แทรกนะคะ หรือว่าเอามา คั่นกลางระหว่างคำนะคะคำว่าเอ๋ยก็จะอยู่ระหว่างคำว่าเด็กกับเด็กนั่นเองค่ะ แล้วก็มาถึงคำอุทานเสริมบทชนิดสุดท้ายนะคะ ก็คือคำอุทานเสริมบทที่ใช้คำคู่นะคะที่มีเสียงสัมผัสคล้องจองกันนะคะ คำอุทานเสริมบทที่ใช้เป็นคำเสริมเพื่อต่อท้ายคำข้างหน้าให้ยาวออกไป แต่ไม่ต้องการความหมายที่เสริมนั้นได้แก่คำว่า อะไรบ้าง อาจจะคุ้นเคยหรือไม่คุ้นเคยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ยกตัวอย่างคำว่า วัดวาอาราม หนังสือหนังหา อาบน้ำอาบท่า กินข้าวกินปลา อันนี้นักเรียนสังเกตว่าคำอุทานเสริมบทชนิดนี้ก็คือใช้เป็นคำที่มีเสียงสัมผัสคล้องจองกัน ใช้เพื่อให้มันคำมันดูสละสลวยขึ้นน่าฟังขึ้น แต่เราจะไม่เน้นความหมายของคำอุทานชนิดนี้นะคะ ยกตัวอย่างประโยคแรกที่บอกว่า วัดวาอาราม จริงๆมันมีแค่คำว่าวัดนะคะ วัดวาคำว่าวามันไม่ได้มีความหมาย อารามก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะคะ หรือคำว่าหนังสือหนังหา คำจริงๆก็คือคำว่าหนังสือ คำว่าหนังหาเพิ่มเข้าไปเพื่อให้มันมีความสละสลวย แต่คำว่าหนังหาไม่มีความหมายนะคะ หรืออย่างเช่นคำว่าอาบน้ำอาบท่าคำว่าอาบน้ำ แล้วก็เติมคำว่าอาบท่าเข้าไปให้มันสละสลวย แต่คำว่าอาบท่ามันไม่มีความหมายนั่นเองค่ะ ก็คือเน้นให้มันมีความสละสลวย แต่ไม่เน้นความหมายนะคะ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ ก็คือบอกว่าใกล้สอบแล้วเมื่อไหร่เธอจะอ่านหนังสือหนังหาสักทีคำว่าหนังสือหนังหาเห็นไหมเราคำที่มีความหมายจริงๆก็คือคำว่าหนังสือ แต่คำว่าหนังหาเนี่ยเพิ่มเข้าไปเพื่อให้มันสละสลวย แต่ไม่มีความหมายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคำอุทานเสริมบทเนี่ยเราไม่ต้องใส่เครื่องหมายอัศเจรีกำกับไว้ข้างหลังนะคะ ไม่เหมือนกับคำอุทาน ที่แสดงอาการ อันนั้นจะต้องมีเครื่องหมายอัศเจรีเอาไว้นะคะ และทั้งหมดที่ครูพูดมานะคะก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ในเรื่องของคำอุทานนะคะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะคำอุทานก็คือคำที่เราแสดงอารมณ์หรือความรู้สึกนะคะเราเปล่งออกมาเมื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะคะซึ่งคำอุทานเราก็จะใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะแล้วก็แต่ถ้าเหมือนเวลาเขียนถ้าเป็นคำอุทานที่บอกอาการเราจะต้องมีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับเอาไว้หลังคำอุทานเหล่านั้นนะคะแต่ในส่วนของคำอุทานเสริมบทอันนี้เราจะไม่ต้องมีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับเอาไว้นะคะก็ ฝากให้นักเรียนนะคะ เข้ามาศึกษา ความรู้ในเรื่องคำอุทานนะคะแล้วก็ ให้การบ้านนะคะการบ้านของนักเรียนก็คือให้ไปทำแบบฝึกหัดนะคะเรื่องคำอุทาน ในหน้า 14 นะคะไปจนถึง หน้า 17 นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะการบ้านของนักเรียนก็คือหน้า 14 ถึงหน้า 17 นะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ